ฮัลโหลสวัสดีครับครูพี่เทมนะครับ วันนี้เรากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆครับเดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆบทถัดไปนะครับยังเป็นเนื้อหาม.ปลายอยู่นะครับเป็นเรื่องการให้เหตุผลครับทุกคน ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเซตนะครับพอจบการให้เหตุผลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาติว ตรรกศาสตร์ให้น้องเนาะแต่ก่อนจะขึ้นตรรกศาสตร์เนี่ยน้องต้องรู้การให้เหตุผลก่อนเนาะ และช่วงนี้พี่เป็นห่วงมากๆโควิดเราระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับฉะนั้นต้องระวังตัวให้ดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ออกไปไหนระวังด้วยนะครับถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่บ้านครับดูสิ่งที่หากิจกรรมทำระหว่างที่อยู่ที่บ้านครับอาจจะเป็นดูซีรีส์ครับทบทวนบทเรียนหาหนังสือมาอ่านนะเพื่อความบันเทิงหรือจะดูคลิปออนไลน์ดูคลิปของครูท่านอื่นก็ได้หรือถ้าอยากจะได้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เยอะๆก็ดูคลิปของพี่เทมครับพี่แนะนำเลย <laughs> นะครับโอเค โม้เยอะแล้วไปลุยกันดีกว่าครับเนื้อหาวันนี้ครับทุกคนพี่จะสอนน้องๆเกี่ยวกับการให้เหตุผลนะครับทีนี้การให้เหตุผลเนี่ยมีอยู่2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือการให้เหตุผลแบบนิรนัยครับนิรนัยเป็นยังไงนะครับนิรนัยเนี่ยนะครับเป็นการให้เหตุผลนะครับโดยเกิดขึ้นจากการมีเหตุใหญ่มาก่อนและตามด้วยเหตุผลย่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆเป็นลำดับเนาะและนะครับ เกิดจนมีความสัมพันธ์กันจนเกิดผลสรุปนะครับมีเหตุใหญ่มาตามด้วยเหตุย่อยครับแล้วก็เกิดเป็นผลสรุปทีนี้หลักการในการหานะครับเหตุผลแบบนิรนัย เราต้องสมมุติครับอันแรก อันดับที่1นะครับหลักการก็คือแต่ละโจทย์เนี่ยที่โจทย์กำหนดให้นะให้เป็นจริงเสมอ โจทย์จะเป็นอะไรเช่นครูพี่เทมเป็นตุ๊ดก็ต้องให้เป็นจริงนะถ้าโจทย์ให้มาว่าครูพี่เทมเป็นตุ๊ดก็ต้องจริงนะครับทั้งที่พี่แมนมากๆ <laughs> แล้วก็นะครับเฉพาะผลเท่านั้นที่เราต้องตรวจสอบนะครับเหตุที่เขาให้มาเนี่ยไม่ต้องไปตรวจสอบนะให้เป็นจริงหมดเลยนะครับ โอเคไหมเฉพาะผลเท่านั้นนะที่ต้องตรวจสอบนะครับทีนี้การตรวจสอบตรวจยังไงครับตรวจสอบโดยใช้แผนภาพของพี่เวนออยเลอร์ครับเนาะพี่เวนออยเลอร์จำพี่เวนได้เนาะถ้าใครไม่รู้ก็ย้อนไปดูคลิปเซตนะครับพี่สอนให้เสร็จสรรพแล้วเกี่ยวกับแผนภาพของพี่เวนออยเลอร์เนาะเป็นไอ้วงกลมอะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดแผนภาพทุกกรณีเนี่ยแสดงผลตามที่เรากำหนดให้นะครับจะเรียกว่ามันสมเหตุสมผลเนาะเราจะสรุปเลยว่ามัน สมเหตุสมผลแต่ถ้าเกิดมีบางแผนภาพนะครับให้ผลที่ไม่ตามหรือให้มันเกิดข้อขัดแย้งข้อย้อนแย้งวิลิ้นพันนะครับเพิ่งกินข้าวอิ่มข้อย้อนแย้งนี่เราจะให้มันว่าไม่สมเหตุสมผล แบบนี้เนาะโอเคเพื่อให้เห็นภาพครับเราไปดูตัวอย่าง ที่1ครับเอาตัวอย่างที่1เนาะไปดูตัวอย่างแรกครับ เขาบอกว่าอะไรน้องๆทุกคนเขาบอกว่านะครับผู้หญิงที่ใส่ฟันเหล็กทุกคนจะน่ารักเวลาเราจะพิสูจน์นะครับพี่บอกแล้วว่าเขาจะกำหนดให้เหตุเนี่ยเป็นจริงฉะนั้นเหตุเป็นอะไรนะครับให้เป็นจริงให้หมดเลยผู้หญิงที่ใส่ฟันเหล็กทุกคนเป็นจริงและเขาจะเอาเหตุนะครับมาวาดเป็นแผนภาพพี่เวนก่อนในเมื่อผู้หญิงที่ใส่ฟันเหล็กทุกคนน่ารักทั้งนั้นพี่ก็มีวงใส่ฟันเหล็ก จึ๊บมีวงใส่ฟันเหล็กนะครับอันนี้ ใส่ฟันเหล็กโอ้พี่จะเขียนฝันซะแล้วนะครับ ใส่ฟันเหล็กครับ ผู้หญิงที่ใส่ฟันเหล็กทุกคนเนี่ยจะน่ารักแสดงว่าใส่ฟันเหล็กเนี่ยไปอยู่ในวงน่ารักเลยครับนี่ ทุกคนจะน่ารักโอเคไหมสมสวยครับไม่น่ารักสมสวยไม่น่ารักงั้น นางสมสวยก็หยุดประมาณตรงนี้นะนี่ไงสมสวยไม่น่ารัก อยู่นอกวงเลยนะครับแล้วเขาสรุปผลว่าสมสวยไม่ได้ใส่ฟันเหล็กจริงไหมถ้าจากดูจากแผนภาพโอ้โหลิ้นเป็นไรลิ้นพันวันนี้จริงถูกไหมครับงั้นอันนี้ก็จริงไม่มีกรณีไหนที่เป็นข้อขัดแย้งเลยงั้นเราก็สรุปเลยครับว่านี้สมเหตุสมผลจบแบบนี้ ง่ายไหมสรุปก็คือเอาเหตุนะครับมาไล่วาดรูปแผนภาพของพี่เวนแล้วดูดิว่ามันเกิดข้อขัดแย้งไหมถ้าเกิดข้อขัดแย้งก็ไม่สมเหตุแต่อันนี้มันไม่เกิดไงก็เลยสมเหตุสมผลครับ โอเคเพื่อให้เข้าใจเห็นภาพชัดๆไปดูตัวอย่างที่2นะครับวันนี้เป็นไรลิ้นพันมากๆนะครับ ตัวอย่างที่2เขาบอกว่าไม่มีนะครับใครเลยที่สายตาสั้นและเป็นนักฟุตบอลโอเคเนาะงั้นวงสายตาสั้นกับนักฟุตบอลจะต้องแยกกันแหละครับอ่ะสายตาสั้นและเป็นนักฟุตบอลจะต้องแยกกันอ่ะอันนี้วงสายตาสั้นครับ สายตาสั้นและวงนี้นักฟุตบอลเนาะนัก ฟุตบอลเนาะไม่มีใครเลยที่สายตาสั้นและเป็นนักฟุตบอล เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนสายตาสั้นย้ำนะครับว่าทุกคนนะ นักวิทยาศาสตร์ทุกคนสายตาสั้นแสดงว่านักวิทย์เนี่ย ต้องมาอยู่ตรงนี้ครับนักวิทย์ปึ้ง พี่วาดกลมๆดีกว่านี่นักวิทย์อ่ะพี่เขียนย่อๆวิทย์ นักวิทย์ทุกคนสายตาสั้น แล้วเขาสรุปว่าอะไรครับผลไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดเป็นนักฟุตบอลจริงปะ จริงนี่ไงดูจากแผนภาพมันไม่มีทางจะไปเหยียบนักฟุตบอลได้เลยนะครับงั้นข้อนี้ก็สมเหตุสมผลแบบนี้ นะครับสมเหตุสมผล ไม่ยากเนาะไม่ยากเห็นไหมครับ ว่าประมาณนี้วาดแผนภาพให้ได้นะครับอ่ะตัวอย่างที่3มาแล้วครับสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนชอบ <laughs> ใช่ไหมพี่รู้ทุกคนชอบเพราะมันเป็นควาย <laughs> ควายบางตัวไถนาไม่เป็น คำว่าบางตัวครับ ถ้าบางตัวคือเป็นอะไรนะมีเสี้ยวหนึ่งที่มันซ้อนทับกันอ่ะพี่ลืมพูดไปถ้าเจอคำว่าทุกข์ครับ ถ้าทุกข์นะ จะเป็นวงที่มันมีอยู่ในวงไหนสักวงหนึ่งมีวงเล็บอยู่ในวงใหญ่ถ้าเป็นทุกข์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบาง ก็จะมีส่วนเสี้ยวหนึ่งที่มันร่วมกันแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าบางโอเคเนาะอันนี้พี่ลืมบอกไปขอโทษที ถ้าเป็นทุกข์ก็คืออยู่ในวงเลยนะแต่ถ้าเป็นบางก็ มีสักเสี้ยวหนึ่งมาแตะนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าควายบางตัวไถนาบ่เป็น อ่ะควายบางตัวไถนาไม่เป็นแสดงว่าอาจจะมีควายบางตัวที่ไถนาเป็น ควาย มีควายนะครับ บางตัวไถนาไม่เป็นไถนาไม่เป็นนี่ไงมีตรงนี้ อาจจะมีบางตัวที่ไถนาเป็นก็ได้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเจ้าตูบเป็นควาย ย้ำนะครับว่าเจ้าตูบมันเป็นควายนะเจ้าตูบเนี่ย ทีนี้ประเด็นคือเจ้าตูบจะอยู่ตรงไหนล่ะ เจ้าตูบเป็นควายตูบอาจจะอยู่อีติ่งตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมตูบเนี่ยนี่ ตูบอยู่นี่หรือตูบจะอยู่ตรงนี้ก็ได้จริงไหม อยู่อีซ้อนทับกับไถนาตูบอาจจะไถนาไม่เป็นหรือไถนาเป็นก็ย่อมได้ แล้วเขาสรุปผลว่าอะไรครับเขาสรุปผลมาว่าเจ้าตูบเนี่ยไถนาไม่เป็นจริงปะ งั้นมันก็ไม่จริงไงนี่ไงมันเกิดกรณีขัดแย้งที่ว่าตูบเนี่ยอาจจะไถนาเป็นงั้นข้อนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลแบบนี้ครับ โอเคปะไม่สมเหตุ สมผลแบบนี้โอเคปะ ถ้ามีข้อขัดแย้งก็คือไม่สมเหตุสมผลอ่ะทีนี้ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าหนังสือทุกเล่มนะครับ มีสีแดง อ่ะหนังสือทุกเล่มนะครับย้ำนะครับมีวงนี้ ก็คือมีวงหนังสือ ที่หนังสือทุกเล่มเลยครับเป็นสีแดงปึ้งแดงอยู่นี่ครับสีแดง เนาะสีแดงเขาบอกว่าของที่มีสีแดงบางชนิดราคาแพงย้ำนะว่าบางชนิดราคาจะแพงนะครับ ทีนี้ ไอการที่มันราคาแพงเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ซ้อนทับตรงไหนได้บ้าง เขาบอกว่าของที่มีสีแดงบางชนิดราคาแพงราคาแพงอาจจะอยู่อีติ่งตรงนี้ก็ได้จริงไหมนี่ราคาแพง ใช่ปะอันนี้ราคาแพงถูกปะหรือราคาแพงมันอาจจะมา ซ้อนทับตรงนี้ตรงหนังสือด้วยก็ได้เอาเนี้ย ถูกปะ ราคาแพงเป็นที่2กรณีเลยใช่ไหมครับและเขาสรุปว่าหนังสือทุกเล่มราคาแพงเป็นไงครับเจ๊ง ไม่จริง ใช่ไหมครับหนังสือมันอาจจะไม่ได้ทุกหนังสือบางเล่มเท่านั้นอาจจะราคาแพงหรืออาจจะไม่ได้ทุกเล่มก็ได้จริงปะงั้นข้อนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลครับ แบบนี้ครับอันนี้คือการให้ผลแบบนิรนัยนั้นสรุปก็คือเขาจะให้เหตุทุกอันเนี่ยเป็นจริงหมดเลยครับแล้วมาดูดิว่าผลที่เขาบอกมาเนี่ยสมเหตุสมผลไหมโดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เข้าช่วยถ้ามันเกิดข้อขัดแย้งก็บ่สมถ้ามันจริงทุกกรณีเลยก็สม เนาะอันนี้คือการให้ผลแบบนิรนัย ทีนี้อีกแบบนึงครับทุกคนเป็นการให้ผลแบบอุปนัย เนาะอุปนัยเป็นยังไงนะครับการให้ผลแบบอุปนัยมาดูดิเขาบอกว่าการให้ผลแบบอุปนัยนะครับเป็นวิธีการสรุปผลในการค้นหาความจริงหรือเกิดจากการทดลองหลายๆครั้งครับ เกิดจากการสังเกตมานะครับแล้วเกิดออกมาเป็นข้อสรุป ทีนี้ทั้งนี้เนี่ยการให้ผลเนี่ยอาจจะให้การให้ผลแบบอุปนัยนะครับไม่จำเป็นที่เราจะได้ข้อเท็จจริงอย่างจริงที่สุดเพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องถูกต้องทุกครั้งด้วยเนื่องจากการให้ผลแบบนี้เนี่ยเป็นการสรุปเกินจากข้อเท็จจริงที่มีอยู่คือการเราทดลองซ้ำๆหลายๆรอบนะครับซึ่งข้อสรุปเนี่ยอาจจะมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับเราทดลอง หลายครั้งใช่ไหมยิ่งทดลองมากก็ได้ผลเยอะยิ่งทดลองน้อยก็ได้ผลน้อยงั้น เราก็ไม่สามารถตอบได้ครับทีนี้เป็นยังไง ที่เป็นยกตัวอย่างเนาะว่าลักษณะไหนบ้างที่เป็นการให้ผลแบบอุปนัย อ่ะเช่นตัวอย่างที่5ครับ เขาบอกว่าคนทุกคนต้องตาย เนาะเหตุที่1เหตุที่2คือต้นไม้ทุกต้นต้องตาย อันที่3ก็คือสัตว์ทุกตัวต้องตาย และเขาสรุปผลว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องตาย ซึ่งเราก็ไม่รู้เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าถูกปะเราไม่สามารถบอกได้จริงปะ จริงไหมครับอันนี้คือการให้ผลแบบอุปนัยเห็นข้อต่างกันเนาะนิรนัยคือเราต้อง ให้เหตุเป็นจริงหมดแต่อุปนัยคือใช้การทดลองใช้การสังเกตแล้วสรุปมาเป็นผลซึ่งเราก็ยังไม่ได้ทราบผลที่แน่ชัดว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องตายหรือเปล่านะครับหรือตัวอย่างที่6ครับ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกเขาเลยสรุปว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกวัน ใช่ปะอันนี้อาจจะจริงหรือเปล่าซึ่งมันก็จริงใช่ปะแต่เราก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าถูกปะทีนี้ครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆดูตัวอย่างที่7นี่ชัดมากเลยเนี่ย ชัดแบบระดับ 4K เลยครับว่าเราไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นจริงหรือว่าผลที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยมันคืออะไร ตัวอย่างที่7ก็บอกว่าจากรูปแบบ2 4แล้วก็ a ถามว่า a ควรเป็นเลขชนิดใดครับ สมมุติว่า คนที่1คนที่1นะอาจจะบอกว่าเอ้าพี่2 4ถูกปะ2 4ตัวต่อไปก็ต้องเป็น6ไงพี่มันเพิ่มขึ้นทีละ2คนแรกอาจจะบอกแบบนี้ ก็ได้ก็ไม่ผิดนี่จริงปะหรือคนที่2เดินมาครับบอกว่าพี่มันไม่ใช่หรอก ผมว่า2 4แล้วตัวถัดไปก็ต้องเป็น8ที่พี่เพราะมันเพิ่มขึ้นทีละ2เท่า เห็นปะงั้นเราก็ไม่รู้ไงว่าคน1หรือคน2มันจะตอบถูกมันไม่ได้เจอข้อสรุปที่ถูกต้องที่สุดนี่ครับอันนี้เกิดจากการสังเกตทดลองซ้ำๆเห็นไหมว่ามันไม่สามารถคาดเดาหรือว่าตอบชัดๆได้เลยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแบบนี้ครับอันนี้คือการให้ผลมาอุปนัยอุปนัยก็แปลว่าเปรียบเทียบเนาะ เปรียบเสมือนเปรียบเทียบแบบนี้ครับเราเลยไม่สามารถสรุปได้ว่ามันจริง 100% หรือเปล่าเนาะ อ่ะอันนี้คือทั้งหมดของการให้ผลแบบอุปนัยกับนิรนัยครับทีนี้ทุกครั้งหลังจากเราสอนกันเสร็จสรรพเราก็จะมีฝึกพลังยุทธครับวันนี้มาฝึกพลังยุทธวันนี้พี่หยิบโจทย์โอเน็ตมาเมื่อปี53 53นี่เป็นปีที่พี่สอบเลยนะเนี่ยนะครับพี่สอบปี53เมื่อ10ปีที่แล้ว <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กๆตอนนี้ก็10ปีห่างกัน10ปีก็ยังเจนเดียวกันอยู่ยังคุยกันรู้เรื่องครับเนาะ โทรศัพท์ยังเป็นจอสียังถ่ายรูปได้เหมือนกันครับเจนเดียวกันแต่สมัยพี่ตอนนั้นยังไม่มีสัมผัสแค่นั้นเอง <laughs> โอเคดูเอาเน็ตปี53ครับเขาบอกว่าพิจารณาให้เหตุผลต่อไปนี้นะครับไอพิจารณาการให้เหตุผลต่อไปนี้ เหตุคือ 1a a นี่ไม่ใช่เหตุ a นะเป็นตัวแปรนะครับอย่าสับสนนะอยู่ๆอะไรเหตุ a ไม่ใช่นะครับเหตุเป็น a นะครับแทนข้อความที่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ2ก็บอกว่าเห็ดเป็นพืชมีดอก อ่ะพี่ขอวาดเห็ดเป็นพืชมีดอกก่อนเห็ดอันนี้วงเห็ดเนาะ ปุ๊บวงเห็ด เขาบอกว่าเห็ดเนี่ยเป็นพืชมีดอกเห็ดก็ต้องอยู่ในวงมีดอกนะครับ นะ มีดอกนะครับและเขาสรุปผลบอกว่า เห็ดเป็นพืชชั้นสูง เขาสรุปว่าผลเป็น เห็ดเนี่ยเป็นพืชชั้นสูงทีนี้เขาถามว่าข้อสรุปข้างต้นเนี่ยจะสมเหตุสมผลนะครับถ้า A แทนข้อความใด โอเคเนาะอ่ะลองมาไล่เช็คช้อยครับข้อที่1ก็บอกว่าพืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก ทุกชนิดนะพืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอกก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ชั้นสูงจริงปะ ติ้งชั้นสูงติ้งชั้นสูงอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมทุกชนิดมีดอกชั้นสูงอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ถูกไหมชั้นสูงจิ๊ก จริงไหมซึ่งมันทำให้เกิดข้อสรุปว่าพืช เป็นไอเห็ดเป็นพืชชั้นสูงปะเนี่ย ไม่เกี่ยวงั้นข้อ1ตัดทิ้งไปจริงป่ะงั้นลบออกนะไม่จริงนะครับข้อ1ไม่จริงเนาะ ต่อไปข้อ2ก็บอกว่าพืชชั้นสูงบางชนิดมีดอกคำว่าพืชชั้นสูงบางชนิดมีดอกก็คำว่าพี่ขอใช้ชั้นสูงเป็นสีแดงแล้วกันเนาะอ่ะพี่ไฮไลท์แล้วกันใช้ชั้นสูงเป็นสีแดงเนาะ ชั้นสูงอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับบางชนิดมีดอกนี่ชั้นสูงติ้ง หรือชั้นสูงอาจจะตรงนี้ก็ได้ติ้ง แล้วมันทำให้เกิดข้อสรุปที่ว่า เห็ดเป็นพืชชั้นสูงปะไม่ใช่ถูกปะ งั้นข้อนี้ก็ไม่จริงครับตัดทิ้งไปนะครับตัดทิ้ง เนาะตัดทิ้งข้อ2ไม่ใช่นะ ต่อไปข้อที่3ครับเขาบอกว่าพืชมีดอกทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูงนั่นหมายความว่าวงมีดอกครับก็ต้องกลายเป็นนะครับ เอ็นอันตรธานตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงล้อมนะครับอยู่ในบริวารของชั้นสูงแบบนี้ พี่ถามก่อนถ้าเป็นแบบนี้จบไหม จบเลยใช่ปะแล้วมันให้ผลว่าเห็ดเป็นพืชชั้นสูงจริงไหมจริงแท้แน่นอนเลยครับงั้นตอบช้อยข้อ3จริง แค่นี้ครับนี่คือโอเน็ต53ง่ายๆแบบนี้แล้วข้อที่4ดูดิทำไมมันถึงไม่จริงเขาบอกว่า พืชมีดอกบางไม่ใช่ยางนะครับบางนะ <laughs> ใครมาพิมพ์ยางเนี่ยเทมนั่นเองเนาะ พืชมีดอก บางชนิดเป็นพืชชั้นสูงไม่ใช่แน่นอนงั้นตอบช้อยข้อ3แบบนี้ครับเป็นไงโอเน็ตไม่ยากเนาะนะครับอ่ะอีกสักข้อหนึ่งก่อนที่จะจากกัน อันนี้เป็นการให้เหตุผลแบบอุปนัยบ้าง เขาบอกโดยใช้เหตุผลแบบอุปนัยใช้ด้วยการสังเกตเนาะ เขาอยากจะทราบว่านะครับถ้าเขาจับนะครับ 2a บวกลบ b บวก c เนี่ยมีค่าเท่ากับบองใด บองใดคือเท่าไหร่นั่นเองที่เราต้องใช้การสังเกตครับทุกคน สังเกตอันแรกก่อน 1 1 แล้วมันเพิ่มมา 2 3 จริงไหมครับไปเรื่อยๆถึง 77เราดูดิ7คูณ1ได้7ไหมเนี่ยถ้าตัวตรงนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบมี7มี14มี21มันเป็นคล้ายๆแม่7อะใช่ปะอันนี้คือเราถ้าเราท่องคือ7 1 7 7 2 14 7 3 21 21นะครับสังเกตไหมว่า7คูณกับตัวนี้ได้1 7คูณกับตัวนี้ได้24 7คูณกับตัวนี้ได้21เห็นปะแสดงว่าอีติ่งตรงนี้จบเลย อะไรเอ่ยคูณกับ7เราได้77แน่นอน A คือ11จริงปะ A คือ11นะปึ้งเขียนพี่เขียนตรงนี้นะครับ11ทีนี้ดูตัวตรงกลางตัวตรงกลางล่างตัวนี้ครับ2 4 6สังเกตไหมว่ามันเกิดจากตัวนี้คูณ2ใช่ปะเนี่ย ได้2 2คูณ1ได้2อันนี้เห็นไหม2คูณ2ได้4 2คูณ3ได้6จริงปะอันนี้เป็น11งั้น b ก็ต้องคูณ2ใช่ไหมครับ b เกิดจาก a คูณ2งั้น b ต้องกลายเป็น22จริงปะ อ่ะเป็น22นะครับ22งั้น b ได้ไปแล้วครับคือ22นะครับ <laughs> แล้วตัวสุดท้าย c ครับ สังเกตตัวลำดับที่3เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากตัวที่2เห็นปะ4 8 12ใช่ปะ นี่ไหม6คูณ2 12นะ4คูณ2เป็น8 2คูณ2เป็น4งั้นอันนี้เป็น22งั้น c ก็คือเท่าไหร่ครับก็เอา22ไปคูณกับ2ก็กลายเป็น44งั้นได้ c แล้วครับ c คือ44จบแล้วทุกคน ได้ a b c แล้วครับดังนั้นนะครับโจทย์ต้องการอยากรู้อะไร 2a ลบ b บวก c คืออะไรเนี่ยก็2คูณกับ11ลบ b คือ22ครับโอ้ยเขียน2 3ตัวทำไมแล้วก็บวกกับ c คือ 44คำตอบสุดท้ายเลยตอบ44จบครับ ทุกคนไม่ยากใช่ไหมครับอันนี้คือพี่สรุปมาให้สำหรับการให้เหตุผลแบบอุปนัยนิรนัย โอเคเนาะถ้าน้องคนไหนนะครับอยากให้พี่สอนเรื่องไหน บอกได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นม.ปลายนะครับม.ต้นก็ได้สมการพาราโบลาจัดมาครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถ้าใน YouTube ก็พิมพ์ตรงความคิดเห็นครับถ้าในเพจพี่ก็พิมพ์ตรงใต้คลิปนี้เลยครับอยากให้พี่สอนเรื่องอะไรหรือถ้าใครอายเป็นคนเขินอายก็พิมพ์ในแชทส่วนตัวครับบอกพี่เทมผมไม่ได้เรื่องนี้เลยการบวกลบคูณหารได้ พิมพ์ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนให้เลยครับโอเคเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป วันนี้เนาะเรื่องอุปนัยนะครับกับนิรนัยเนาะฝากนิดนึงก่อนจากฝากทุกคลิปจริงๆ <laughs> คอร์สออนไลน์ครับถ้าใครมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับมาเรียนกับพี่ได้เลยเจาะลึกคณิตศาสตร์ม.ปลายครับตอนนี้มีคอร์สเดียวอยู่นะครับสำหรับม.ปลายถ้าน้องคนไหนอยากอยู่ม.ต้นและอยากจะเรียนนี่ก็สามารถทักมาได้ถ้าทักมาถามเยอะๆนะครับพี่อาจจะเปิดคอร์สม.ต้นเพิ่มก็ได้นะครับโอเคเนาะฝากไว้หน่อยครับและอีกเรื่องนึงนะครับเวลาไปไหนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพล้างมือปิดแมสด้วยถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้านครับไม่ต้องออกไปไหนนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่ต้องลาไปก่อนแล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบาย